โอเค เข้าคลาสนะคะ คลาสนวดมือของคุณครูพี่ออมนะคะ เท่าไหร่วะเจ็ดละกัน แปดอ่ะแปดให้ทุกคนแบบว่าเอานิ้วโป้ง เอานิ้วโป้งนะ กดเบาๆ อย่าแรง ไม่ต้องแรง อย่าหาทำแรง อย่าหาทำช้ำ กดเส้น กดไป เราจะนวดหนูจริงจังมากเลยนะ หนูอุตส่าห์ไปฝึกนวดมา ทำไมมันเละเทะขนาดเนี้ย โอเค โอเค เข้าคลาสนะคะ คลาสนวดมือของคุณครูพี่ออมนะคะ มาค่ะ พร้อมค่ะ ยี่สิบสามนาทีแล้ว ยังไม่ได้เริ่มการนวดมือแม้แต่สเต็ปเดียวนะคะ เขียวมาก หน้าเขียว จริงๆ เขียวมากเลยอ่ะ เขาน่าจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงสีฟ้านี่ สีนี้ไม่รอดจริง หน้าเขียว โอ้ยอ่ะเราไม่ได้เริ่มสักทีอ่ะทุกคน ทำไงดีอ่ะ แต่ก็สวยนะ สวยไหมทุกคนให้ผ่านไหมหรือว่าปิดเถอะ ทุกคนว่าไงอ่ะ <laughs> โอเค วิธีการนะคะ แล้วก็เอาแขนมาอย่างนี้นะคะ มันก็เป็นแบบนวดผ่อนคลาย ลิ้นเป็นอะไร แบบผ่อนคลายเล็กน้อยแบบทำเองได้แบบด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเอาแขนมาอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็เราจะนวดตั้งแต่ตรงข้อศอกนี้จนถึงตรงนี้นะ ตอนแรกก็คือลูบไปก่อนอย่างนี้ ทำตามเลยนะ ทำตาม ประมาณสิบรอบปฏิบัติ เร็วทุกคน ทุกคนเร็ว เผื่อมีเลขขึ้นมา ไม่ใช่ อันนี้รอบที่สามแล้ว ตอนนี้มาสิบรอบเลย ทุกคนนวดไป อันนี้คือการแบบกดเส้นอะ กดเส้นนิดนึง แบบลูบ ลูบเส้นนวดใช่ไหม ลูบไป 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 เออ อันนี้เท่าไหร่แล้วอะ ไม่ได้นับอะ เท่าไหร่แล้วอะ เท่าไหร่แล้วอะ เจ็ดละกัน แปด อ่ะ แปด ใช่ป่ะ เก้า เริ่มปวดตา อุ้ยทุกคนปวดตา ไม่เป็นไร อ่ะ ปวดตาเหรอ ปวดตา โอเค ปวดตา ปวดตา เอาไปเก็บก่อน หาทำ เอ่อ วันนี้ก็คืออยากหาทำนะคะ สิ่งที่ได้จากวันนี้ก็คืออยากหาทำไฟสีสี อ่ะ กะ เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ แปด เก้า คือวันนี้มันจะหายไหมเนี่ย มันจะหาย มันจะหายปวดมือไหมเนี่ย อ่ะ สิบ ทุกคน สิบ ใช่ไหม พอสิบแล้วใช่ไหม เออ พอสิบแล้ว ให้ทุกคนแบบว่าเอานิ้วโป้ง เอานิ้วโป้งนะ กดเบาๆ อย่าแรง ไม่ต้องแรง อย่าหาทำแรง อย่าหาทำช้ำ กดเส้น กดไป ลูดไปอย่างเงี้ย ลูดไปอย่างเงี้ย ลูดไปจนถึงตรงนี้ ลูดไป สิบรอบปฏิบัติ เอาจริงนะเกร็งแขนมากเลยตอนนี้เมื่อย <laughs> เมื่อยเมื่อยมากเลยอ่ะ อะไรอ่ะ อ่ะ อ่ะ ลูดไป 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 อืม จับเส้น จับเส้น ลูดไป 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 กี่รอบแล้วเนี่ย ไม่ได้นับอีกแล้วว่าทุกคน กี่รอบแล้วเนี่ย ไม่ครูดูจังค่ะ ครูเนี่ย งงตัวเองอยู่ว่า กี่รอบแล้ว อ้าว นึกว่าสิบ อ่ะ สิบละกัน สิบละ สมมุติสิบรอบแล้ว คือทุกคน เดี๋ยวทุกคนก็ไปทำเองแล้วกันเนาะ <laughs> แต่ว่าแบบ คร่าวๆอ่ะ ทุกคนเราคร่าวๆ แล้วก็แบบว่า อ่ะ พอเสร็จแล้วยังไงต่อนะ โอ้ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเริ่ม เอ่อ นวดบริเวณฝ่ายมือแล้ว สรุปแล้วเราจะนวดหนูจริงจังมากเลยนะ หนูอุตส่าห์ไปฝึกนวดมาทำไมมันเละเทะขนาดเนี้ย โอเค เออ เราจะนวดบริเวณฝ่ามือแล้ว เพราะว่าตรงเนี้ยเรา เราใช้ในการพิมพ์อะ แบบ หลายวันมาก แล้วมันแบบเส้นมันตึงอะค่ะ เราก็ทำการนวดก่อน ก็คือเราจะลูดอะ ทุกคนลูดนะ ลูดเลย ถ้าเห็นเลขก็คือบอกกันด้วย แต่ว่าลูดก่อน ลูดขึ้นมาอย่างงี้ ลูดตั้งแต่ตรงเนี้ย เขาเรียกว่าตรงไหนอะ ตรงเนี้ย <laughs> ตรงเนี้ย แล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไปตั้งแต่ทีละนิ้ว อย่างงี้ เออ นวดเนี่ยทีละนิ้ว นะคะ จริงๆนะ ให้ลิงก์ไปอ่านเองก็น่าจะง่ายกว่า <laughs> นวดไปทุกคน นวดไป นวดไป อย่างเงี้ย อันเนี้ยคือถ้าครบห้านิ้วอะคือหนึ่งรอบ ทำไปประมาณแบบ สามถึงห้ารอบ นะคะ นวดไป นวดไปสิ นวดหรือยัง อย่าให้ฉันทำคนเดียวนะ นวดไป <laughs> โอเค สมมติว่าครบแล้ว <laughs> ครบ สามถึงห้ารอบแล้วใช่ไหม แล้วก็แบบต่อไปนะคะ เราจะต้องทำการ นวดแบบกดอะ กด กดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ นวดกดอะ นวดวนๆอะ <laughs> นวดวนๆก็คือแบบ เราจะเริ่มจากตรงนี้เหมือนกัน แล้วเราก็แบบนวดอย่างนี้ แล้วก็หมุนอย่างนี้ เออ หมุน หมุน <laughs> สับอะไรเนี่ย อย่างงี้ อืม อย่างงี้ เนี่ย แล้วก็ไปทีละนิ้ว ไปทีละนิ้ว ไปทีละนิ้ว อย่างเงี้ย ค่อยๆแบบ ลูกจ๋า ขอบคุณลูกมากเลยนะ ที่แบบว่า แบบทำงานหนัก นะคะ ในตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาสำหรับ เอ่อ TikTok นะ ขอบคุณลูกมากเลย ลูกทำดีที่สุดแล้ว ก็ชมมือตัวเองด้วย ลูกทำดีที่สุดแล้ว นะ วันนี้แม่ก็จะมานวดมือ ให้ลูกหายปวด อ่ะ เนี่ยเนี่ยคือสจอสอนทริปสอนสอนสอนทิปปะสจอสอนทิปเนี่ย สอนสดเลยสอนสอนทิป <laughs> สจอแล้วนะตอนเนี้ยอืม อ่านวดไปนวดไปนวดหรือยังเธอยังไม่นวดนะฉันเห็น เธอนั่งขำอะไรเธอนวดก่อน ฉันตั้งใจมากอ่ะเธอต้องนวดก่อน นี่ทีละนิ้วเรียงกันไป นะ แต่ตอนเนี้ยข้างเนี้ยสบายนะแต่ข้างเนี้ยเมื่อยมากเลยตอนเนี้ย อ่ะนวดนวดอยู่โอเค ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอเธอนวดอยู่ก็คือนวดไงเนี่ยนวดไปนะนวดไป เออนวดอย่างงี้ ฉันรอเธอไลฟ์เสร็จแล้วมานวดให้ เธอนี่นวดด้วยตัวเองได้นวดนวดเลยทำเดี๋ยวนี้พร้อมกัน อ่าเนี่ยทีละอ่าสมมุติว่าเสร็จละก็เนี่ยทำทำไปแต่จริงๆมันไม่ต้องเก่งขนาดเนี้ยคือแบบก็แบบนั่งชิลๆแล้วก็นวดๆใช่ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะพอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการอ่าโฟกัสที่บริเวณตรงนี้เพราะว่าบริเวณตรงเนี้ยเราใช้ เออแบบโหดอะเราใช้โหดเราใช้แบบเก่งเก่งโหดแล้วก็จะโฟกัสตรงนี้ ก็คือเราก็จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะสไลด์เหรอ เนี่ยทำตามเนี้ยทุกคนคือลูดลูดไปอย่างงี้ลูดไปอย่างงี้เออลูดน้องเป็นการคลายคลายน้องอ่ะคลายคลายน้องคลายเส้น เออ ทุกคนอันนี้จริงจังนะนี่นักกายภาพบำบัดเขาสอนแล้วหนูก็ไปดูมา แต่หนูทำแบบว่าหนูก็จริงจังแล้วนะแต่หนูพูดไม่ไม่ถูกอ่ะ <laughs> อืมเออเอาอะไรบ้างเนี่ยอืม นวดใช่ไหมคะ อ่ะพอนวดเสร็จแล้ว พอนวดเสร็จแล้วเราต้อง นี่ค่ะทุกคน ดัดแขน เบาๆเบาๆเลยนะไม่ต้องไม่ต้องถึงแบบลองจากนะโอเคไหมคือเบาๆแบบเบาๆสวยๆงามๆแบบเบาๆให้ตึงๆให้รู้สึกว่าตึงแล้วก็แบบแล้วก็แบบหันคอไปไปด้านตรงข้ามแกนะอุ้ยจริงจังอะจริงจังอะไรขนาดนั้นน่ะ โอเคนั่นแหละคือแบบอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็แบบหัน โคตรเจ็บคอ <laughs> ก็แบบว่าเอออย่างเงี้ยตึงๆนั่นแหละข้างๆตึงๆใช่ตึงๆใช่ อย่างงี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เรียนรำไทยแต่เป็นท่าดัดจริงๆแล้วจริงๆอ่ะหรือหรือใครจะทำแบบนี้ก็ได้นะก็คือแบบ ก็คือตึงแขนไปด้านข้างใช่ไหมแต่ตอนนี้ที่ไม่ค่อยมีคือตึงแขนไปด้านข้างใช่ปะ คือแบบตึงแขนเลยนะแล้วก็แบบ แกก็แบบหมุนค่อยๆวนแขนแกอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยค่อยๆค่อยๆอย่างงี้นะ นั่นแหละ แล้วแบบ คือบางคนทำใช่ไหมจะรู้สึกว่ามันชา คืออย่าแบบอย่านวดจนแบบมันชา เก็ตไหม คือแบบให้แบบว่าเบาๆพอ เบาๆแล้วแบบสักพักมันจะดีนะ เออ ทำทั้งสองข้างนะคะ ทำแบบเช้าเย็นก็ได้ ทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนที่บ่นว่าปวดเมื่อยมือนะคะ วันนี้ก็เอ่อดิฉันก็เอาทริคการนวดมือมาให้กับทุกคนแล้ว หวังว่าทุกคนจะปวดเมื่อยของมือน้อยลงนะคะ นี่บอก ไม่ได้โบกรถ มันเป็นท่าจริงๆอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ เมื่อยคอเลยทำเมื่อยคอเหรอ เดี๋ยวคราวหน้าฉันไปเอาทริคการนวดคอบ่าไหล่มาดีไหม <laughs> แบบนวดคอบ่าไหล่ด้วยตัวเอง